สวัสดีครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้ขออนุญาตมาเขาเรียกว่า unbox นะแกะกล่องนิดนึงครับสำหรับนะครับในเรื่องของปืนสั้นนะครับกระบอกแรกของผมเองนะครับก็จริงๆดูมานานมากนะครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรก็เป็นปืนกระบอกแรกนะครับที่ที่ต้องการแล้วก็เอามานะทำการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเราไปลงแข่งขันกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปืนบอกแรกนะครับมันมันเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะครับผมรุ่นนี้ก็ดูมานานนะตั้งแต่เขาเรียกว่าต้นปีของ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยจนมาถึงนะครับต้นปีของ สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องนะครับพร้อมๆกับนะทุกท่านเลยนะว่ามันมีรูปแบบไหนนะครับหน้าตาอะไรรุ่นไหนทำไมถึงชอบหรือเลือกรุ่นนี้เป็นปืนกระบอกแรกนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้นะนะครับขออนุญาตแกะนิดนึงนะนะครับ โอเค ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับเราเราอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ได้ไปเขาเรียกว่าเดินไปที่ร้านนะครับก็เป็นปืนนะฮะที่อยู่ที่กทมหรือกรุงเทพนั่นเองนะครับผมนะก็ได้มาเรียบร้อยแพ็คมาอย่างดีครับขอบคุณมากฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนะดูต่อนะครับผมนี่ ทึบๆ โอเค ปึ๊บอ่า โอเคนี่ฮะกล่องนี้ <laughs> อ่ะนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีของแถมดูของแถมก่อนนะครับ นี่ก็ อึ๊บนี่ฮะของแถมเป็นนะครับเขาเรียกว่า น้ำยาทำความสะอาดหรือน้ำยาล้างปืนนะครับผมก็เป็นยี่ห้อ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับยี่ห้อนี้ใช้ดีนะนะครับใช้ดีนะครับเคยใช้มาละนะครับก็ใช้ดีมากนะครับอ่ะมาดูกันมีอะไรอีก อืม อึ๊บ อ่า จากกล่องใหญ่ครับผมมาเป็นกล่องเล็ก กล่องอยู่นี่นะครับผมน่ารักมากลองเดาดูฮะว่าท่านคิดว่าเป็นรุ่นไหนนะฮะสำหรับที่ที่เป็นปืนสั้นกระบอกแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันแกะกันนะครับโอเค ปึ๊บเลย แพ็คมาดีนะครับก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นโฟมกันกระแทกนะครับผมนะเป็น สิ่งที่ต้องมีอยู่แล้วนะฮะ นี่ ปึ๊บ นะ ไป แกะต่อ ก็ไม่ใหญ่มากนะพวกเราครับดูดินะ นี่ นะครับไม่ใหญ่มาก นะครับหลายท่านอาจจะเห็นแค่กล่องเนี่ยก็รู้เลยนะว่าเอ๊ะมันคือรุ่นไหนอย่างไรนะครับ อ่า อย่างนี้หนึ่งหนึ่ง อึ๊บอ่า อึ๊บ อ่ะนะครับนี่ก็เป็นของแถมนะครับจากทางด้านของร้านมานะครับก็เป็นกระเป๋าใส่นะครับนะนี่นะครับลูกปืนมาเป็นขนาดเก้ามมนะครับผม อ่าโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับทางร้านด้วยนะครับโอเค อ่ะลูกกระสุนมาแล้วนะครับของแถมมาดูนะครับผมหลายท่านอาจจะเห็นแค่กล่องเนี่ยรู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ อึ๊บ แถมน้ำแถม ปืนกระบอกแรกของผมนั่นคือ นะฮะเอ๊ะ โอ้โห ตัวนี้ครับผมนี่ เป็นในส่วนของตัว CZ นะครับผมนะหลายท่านอ่ะลองเดาต่ออีกนิดนึงนะครับว่า CZ รุ่นนี้มันคือรุ่นไหนนะครับผมอ่ะนี่คือกล่องนะครับ นะฮะ โอเคก็ไม่ใหญ่มากนะครับนี่ฮะ ไม่ใหญ่มากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะครับมาทำการเปิดซูมตรงนี้นะนะครับจะได้แบบเห็นวิวนะเขาเรียกว่าวิว top นะฮะมองลงมาว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะโอเคนะครับโดยนี่คือขนาดกล่องนะครับไม่ใหญ่มากนะถ้าเราถือไปประมาณนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมของกล้องนะครับมาซูมตรงนี้นะนะครับ อ่ะนะครับก็ขออนุญาตเป็นมุมนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนิดหนึ่งว่านะครับเป็นนะครับลักษณะไหนนี่คือกล่องภายนอกนะครับก็เขียนคำว่า CZ ตรงนี้นะครับผม อ่าไม่ใหญ่มากนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าตัวล็อกนะครับกิมล็อกเนี่ยตรงนี้ นะล็อกตรงนี้นะครับก็จะมีเปิดล็อกตรงนี้นะครับเราก็กดตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยพร้อมๆกันนะครับก็จริงๆก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะวันนี้เพราะว่าเพิ่งได้รับสินค้านะครับอ่า โอเค เปิดตรงนี้นี่ครับขึ้นนะครับก็เป็นกล่องพลาสติกนะครับผมนะกล่องพลาสติกแถมแถมพร้อมๆกันเลยนะตึ๊ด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  นี่นะครับผม อ่ะก็ได้มานะครับก็จากร้านปืนอำนาจนะครับผมนะขอบคุณมากๆนะครับนี่ก็เป็นใบคุมปืนนะครับไม่มีอะไรเอกสาร นะครับโอเค อ่ะนี่คือตัวปืนนะครับนี่ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า ขออนุญาตปรับนิดนึงฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับพอเปิดกล่องมาเนี่ยนะครับผมก็จะมีคู่มือตะกี้แล้วก็อันนี้คือตัวปืนนะครับก็เป็นนะครับผมนะเป็นปืน CZ Shadow ทู นะครับที่ เล็งมานานนะครับแล้วก็ตัดสินใจมานานอย่างที่บอกไปนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนะครับนี้อ่านี่ก็จะมีประแจนะครับเป็นประแจ L นะครับที่เอาไว้ใช้นะครับตัวขันประกับด้านตรงนี้นะครับแล้วก็นะตัวเล็กๆนะครับเอาไว้ใช้นะครับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของตัวชุดด้านในนะครับมีเบาะแม็กมา มี magazine มานะครับผมนะมีตัวนี้นี่เป็นแม็กนะครับสแตนเลส สวยงามนะครับชอบเลย นะครับผมนะเป็นแม็กสแตนเลสนะครับนี่ ก็ถ้าดูจากแม็กเนี่ยนะครับก็เป็นแม็กที่เสริมส้นมาแล้วนะครับผมโดยตัวแม็กตัวนี้นะครับก็บรรจุนะฮะโดยเดิมก็ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด ลูกนะครับแล้วก็เสริมส้นนะครับตัว plus ทูอีกสองอีกสองลูกนะครับก็แม็กเนี้ยก็บรรจุได้ สิบเก้านะครับนะเป็นแม็กสแตนเลสมาสวยงามมากนะครับตัวโหลดนะครับนะตัวดันก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเวลา เรายิงนะครับหรือหมดแม็กเนี่ยมันก็จะเห็นเด่นชัดตรงนี้เป็นตัวตัวบ่งชี้นะครับว่าลูกหมดแล้วนะครับผมอ่ะก็จะมีโลโก้นะครับตรงนี้ นะสวยงามมากนะครับสแตนเลสเลย ก็ได้มาสามแม็กนะครับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ติดอยู่ที่ตัวปืนตัวนี้นะครับอ่ะขออนุญาตเอามาวางก่อน โอเคนะครับตัวนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวตัวดันนะครับสปริง guide rod นะครับที่ติดอยู่ตรง guide rod ตรงนี้นะฮะมันก็จะมีสปริงดันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้นะนะครับก็จะมีมาให้นะครับ โอเคมีอะไรอีกมีคู่มือนะฮะเดี๋ยวนะครับก็เป็นคู่มือโดยทั่วไปนะพวกเราครับ อ่า นะครับเป็นคู่มือโดยทั่วไป นะครับไม่มีอะไร หมดละมีแค่นี้ อ่ามีประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกครับว่ามีหลายภาษาให้ท่านเลือกอ่านนะครับยกเว้นภาษาไทยนี่แหละนะฮะลำบากนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ต้องการศึกษานะครับก็อาจจะเขาเรียกว่าลองดูนะครับ ใส่เหมือนเดิม อ่ะนะครับมาดูต่อกันนิดนึงนะฮะมีอะไรนะครับนี่ก็จะเป็นอ่านี่ก็จะเป็นแส้นะครับผมนะก็จะเป็นนี่ก็คือจะเป็นตัวล้างลำกล้องนะทำความสะอาดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเอาดันผ้าเข้าไปในตัวลำกล้องนะครับเช็ดทำความสะอาดนะครับก็จะมีเป็นมาตรฐานของนะฮะปืน CZ อยู่แล้วทุกรุ่นเขาก็จะมีแถมมาให้อย่างนี้นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพระเอกกันนิดนึงนะครับตัวนี้อ่านะครับก็เป็นในส่วนของตัว CZ Shadow ทู นะครับผมนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ปืนนิดนึงนะนะครับอ่าโอเคไม่ออกนะครับลองดึงสไลด์นิดนึงอ่าเดี๋ยวขออนุญาตโหมีนี่ด้วยฮะ เขาเรียกอะไรเนี่ย เห็นไหม โอ้มีบาร์โค้ด <laughs> อ่ะโอเคบาร์โค้ดออกนิดนึงก่อนของใหม่ของใหม่นะครับ ปืนกระบอกแรกนะครับเป็นปืนสั้นนะสุดยอดจริงๆโอเคติดไว้ก่อน อ่ะโอเคขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ โอเค นะครับ ไม่มีกระสุนเนาะโอเคครับแล้วก็ ลองลั่นไปในที่ว่างนะ โอเคครับอ่ะโอเคเรามาไล่เรียงกันนิดนึงสำหรับพระเอกเราในตัวนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าสัมผัสแรกเนี่ยนะชื่นชอบมากๆนะครับผมนะมัน คือ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะหลายท่านอาจจะเคยสัมผัสหรือจับปืนครั้งแรกนะครับของผมก็ถ้าเป็นปืนสั้นเนี่ยก็ถือว่า ของ CZ Shadow ทู เนี่ยนะครับก็จับครั้งแรกเลยนะครับมันมันทำให้ความรู้สึกนะฮะในเรื่องของการจับเนี่ยมันโอ้โห เขาเรียกไงอะไม่ว่าจะจับซ้ายจับขวานะครับคือมันอาจจะด้วยน้ำหนักด้วยเนาะนะครับด้วยน้ำหนักปืนเนี่ยนะครับผมก็ หนึ่งจุดสาม นะครับผมนะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กว่ากรัมนะนะครับก็กิโลกว่า กิโลกว่านะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับตะกี้นี้นะครับขออนุญาตใส่เบาะแม็กเหมือนเดิมนะครับนี่เป็นเบาะแม็กสแตนเลสชอบมากนะครับโดยหลายๆท่านอาจจะเขาเรียกว่าได้เห็นเบาะแม็กจริงๆแม็กเนี่ยมันก็จะมีทั้งแม็กดำใช่ไหมครับที่เป็น ลงดำนะครับผมอันนั้นก็จะมีอีกนะครับผมนะอันนี้เป็นแบบสแตนเลสนะครับ อ่ะโอเค ลองดึงสไลด์ดูซิ อ่าสไลด์ค้างนะครับสังเกตว่าตรงนี้เราจะเห็นถูกไหมฮะในส่วนของตัวแม็กเนี่ยมันก็จะมีไอ้ตัวชี้เห็นบ่งชี้นะครับว่าโหลดลูกไปหมดแล้วนะแม็กนะครับยิงหมดแล้วนะครับผมนะรูนะครับผมอ่ะตัวนี้โดยอาจารย์เขาบอกว่าให้ลองเอานิ้วแหย่ดูนะว่ามันมีลูกไหมนะครับผมนะอ่ะก็สัมผัสนะครับมันก็ไม่มีนะนะครับอ่ะโอเค เรามาไล่เรียงกันนิดนึงนะครับคร่าวๆนะฮะจริงๆก็มีหลายๆท่านเขาทำการรีวิวไว้นะค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่เรียงนิดนึงนะเพราะว่าเป็นปืนที่เพิ่งได้มาก็เลยอยากจะแบ่งปันกันนิดนึงเราเริ่มจากในส่วนของตัวด้ามปืนเลย นะครับตรงที่เราจับเนี่ยนะครับ รุ่นนี้ Shadow ทู นะครับผมก็จะเป็นประกับที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะนะครับน้ำเงินฟ้านี่แหละนะครับผมสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นแกะลายกันลื่นมาค่อนข้างดีนะครับเขียนโลโก้นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับว่านะฮะ CZ Shadow นะครับแล้วก็ ทู คือตัวนี้เลขสองตรงนี้นะครับผมตรงนี้เปลี่ยนนะครับเขาเรียกว่าสามารถถอดได้นะครับผมนะเลขทะเบียนปืนก็จะอยู่นะครับตรงด้ามปืนตรงนี้แหละนะที่เราจับนะครับ ด้านหน้านะครับกับด้านหลังนะครับตรงด้ามปืนก็จะมีแกะลายหนำเตยกันลื่นมาอย่างสวยงามงานละเอียดมากนะครับทุกท่านลองดูนะ นะครับนี่คือด้านหลังนะนะครับ นี่คือด้านหน้า นะครับ นะโอเคนะนะครับเสร็จแล้วอ่านี่ก็คือปลดล็อกนะครับตัวแมกกาซีนนะครับผมนะ นี่นะครับค่อนข้างใหญ่ นะครับกดได้ถนัดมือมากเลยนะครับ กดค่อนข้างแน่นนะครับเนี่ยฮะ ดีมากนะครับปุ่มใหญ่นะครับปุ่มใหญ่นะครับอ่ะขึ้นมานะครับตรงนี้ นะครับเวลาเราดึงนะครับค้างสไลด์เนี่ยนะเวลาดันเนี่ยนะครับดันไม่ได้เห็นไหมฮะดันไม่ได้เราต้องเอาสไลด์ลงก่อนนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับก็เรียกตัวช่วยโหลดสไลด์นะครับนะก็ถ้าเราเอาลงนะครับผมก็กดลงมานะครับสไลด์มันก็จะไปอย่างนี้ถูกไหมครับอ่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะมีทั้งสองด้านนะครับตัว safe ตรงนี้นะครับถ้าดันไปจนเขาเรียกว่าปิดด้านแดงเนี่ยก็คือล็อกนะครับล็อกตัวไกตรงนี้นะครับสองด้านเหมือนกันนะครับสังเกตว่าถ้าเราดูนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบแบนๆตรงนี้มานะครับจริงๆบางรุ่นเนี่ยเขาให้ไอ้ตัวตัว safe นะครับตัว safe ห้ามไกเนี่ยเป็นแบบปีกนะฮะค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงแต่ว่านี้เป็นตัวแคบมานะครับก็ล็อตนี้ไม่มีแถมมานะครับไม่มีแถมมานะครับอ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็ฝั่งทางด้านขวานะครับก็คือตัวช่วยโหลดสไลด์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดนะครับก็คือกดลงมา ลงมาข้างล่างมันก็สไลด์มันก็จะเลื่อนไปนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยกดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไล่มานิดนึงซึ่งก็จะเป็นไกที่นะครับชุบเงินมาตรงนี้นะครับนะไกที่เป็นชุบเงินตัวนี้นะครับตัวโกงไกทำได้สวยงามและกว้างขึ้นนะครับนะมี checker กันลื่นตรงนี้เหมือนกันเวลาเราเอานะครับเวลาเราจับแล้วก็นิ้วเราวาง นะครับตรงนี้ เนาะนะครับผมอ่ะสวยงามช่องระยะนะครับผมก็ใครที่นิ้วใหญ่ก็สบายมากนะฮะสบายมากนะครับโอเคไล่มานะครับนะตรงด้านหน้านะที่เป็นโครงด้านล่างตรงนี้นะครับก็เป็นแบบโอ้คางเต็มนะหนาปึกตรงนี้ก็เอาไว้นะครับใส่รางไฟใช้นะครับตรงนี้สามารถใช้ได้นะครับก็สลองมาแล้วก็มีตรงนี้นะตัดไป โอเคนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว guide rod นะฮะอ่าสวยงามตรงนี้ นะครับนี่ก็จะเป็นตัว ลำกล้องนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะขึ้นมาด้านบนมาดูนะครับในเรื่องของตัวสไลด์นะครับด้านบนนะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยมันเป็นสองสีนะนะครับข้างล่างก็จะเป็นออกสีดำๆที่เขาเรียกว่าทำนะครับนะเป็นโครงปืนมาข้างบนก็เป็นสไลด์ก็นะครับสีออกเขาเรียกว่าไม่ได้ดำมากนะครับออกเทาๆนะครับนะครับของสไลด์เนี่ยก็จะมีนะครับตรงนี้ก็เวลาเราไว้ดึงใช่ไหมนะครับนะตรงนี้ไว้ดึงนะครับก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะใช้ได้นะครับก็เขียนว่า CZ Shadow ทู นะครับขนาดเก้าคูณสิบเก้า นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ CZ นะครับตรงนี้ นะครับผมก็ไล่มาฝั่งนี้ก็มีทั้งสองด้าน นะครับเหมือนกันตรงนี้เวลาเราไว้ขึ้นลำ นะไว้ขึ้นลำนะครับ อ่า โอเคนะครับมาดูศูนย์หลังนะครับก็ศูนย์หลังรุ่นของ Shadow ทู เป็นศูนย์หลังแบบปรับได้นะครับก็คือขึ้นลงนะไม่สามารถปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับแต่จริงๆก็จะมีเขาเรียกว่าตัวแต่งนะสามารถที่จะใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเราก็สามารถปรับขึ้นบนลงล่างปรับซ้ายปรับขวาคือปรับละเอียดเลยนะครับนี่คือศูนย์หลังก็เป็นศูนย์ใบใหญ่นะครับก็เหมาะนะแก่การยิงเป้าเลยแหละศูนย์เนี่ยฮะ อ่านี่คือศูนย์หลังนะครับ นี่นะครับ ต่อมาครับไล่มาด้านบนนะครับผมก็จะมีช็อตล่องนะครับยาวเลยนะไปจนถึงศูนย์หน้าเลยนะครับก็คือเพื่อจะเป็นการลดแสงสะท้อนนะจุดนี้นะครับ นะแล้วก็ศูนย์หน้านะครับก็จะเป็นนะครับเรียกว่าเป็นศูนย์ที่รวมแสงเป็น fiber optic สีแดง ก็เห็นเด่นชัดแหละฮะนะครับผมนะตัวนี้ ก็เป็นจุด peak ของเขานะครับอ่ะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเราลดสไลด์นิดหนึ่งกดตรงนี้ได้เลยนะครับ นะ นี่นะครับผมนะ ทีนี้เวลาเรากดสไลด์เนี่ยนะครับผมนะก็คือตัวไกเนี่ยก็ยังนะจุดตำแหน่งนะครับตรงนี้เลยนะฮะเราก็สามารถล็อกตรงนี้ได้นะครับล็อกปุ๊บเวลาเราเหนี่ยวไกมันก็ไม่สามารถที่จะเหนี่ยวได้นะครับสบายครับขวาถนัดขวาก็ได้นะครับถนัดซ้ายก็สบาย นะครับมือเดียว นะมือเดียวได้เหมือนกัน นะฮะ นะด้านซ้ายสบายครับมือเดียวได้เลย ด้านขวาสบาย นะโอเค นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว half cock นะครับอ่าเราสามารถเอาลงไปได้นิดนึง อ่าตัวนี้เห็นไหมนะครับก็ยังไม่ได้ถึงนะครับตัวเข็มแทงชนวนนะยังอยู่ระดับ half cock นะครับก็ล็อกได้เหมือนกัน นะครับล็อกได้เหมือนกัน เห็นไหมล็อกได้เหมือนกันมีระยะฟรีนิดนึง นะฮะ นะครับล็อกได้ เหมือนกันฝั่งนี้เหมือนกันซ้ายก็ล็อกได้ นะครับ ไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะ นะครับไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะล็อกได้ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ในการยิงนะครับของตัว CZ Shadow ทู เนี่ยก็ยิงได้ทั้ง double นะครับแล้วก็ซิงเกิลนะครับนะครับปลดล็อกเหนี่ยวไกก็ตุ้มเลยนะครับอ่ะลองดู เนี่ยครับไม่ได้หนักมากนะนะครับอ่าอ่ะลองบแบบที่เราเหนี่ยวเลยนะนะครับลองดูซิดูน้ำหนักน้ำหนักนิดนึง เนี่ยฮะ คืนไก เห็นไหมครับ หรือเป็นแบบง้างไกเนี่ยนะครับผมนะก็ก็เป็นแบบ double นะครับผมก็ไกอ่อนเลยนะครับไกอ่อนเลยนะ โอเคครับผมนะโดยรวมประมาณนี้นะครับผมสวยงามมาก นะครับผมก็ถือว่าเป็นปืนกระบอกแรกนะครับที่เลือกนะครับผมนะ Shadow ทู อาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะนะครับในเรื่องของการที่เราเลือกนะครับก็อาจจะไปฝึกซ้อมกันนะครับนะถ้าเราดูนะครับเล็งศูนย์โอ้โหนะครับ ชัดเจนมากเลย นะเห็นดอทแดงไหมครับนะ อืม นะครับสวยงามมาก โอเคประมาณนี้นะครับมาแบ่งปันกันนะเรื่องของตัวปืนกระบอกแรกนะครับเป็นในเรื่องของตัว CZ Shadow ทู นะครับกระบอกนี้นะครับก็ตั้งใจก็อยากจะมาฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเราไปลองลงสนามกันดูนะครับลองลงสนามกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับผมนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ มาเป็นกำลังใจกันนะกดติดตามกด subscribe ได้เดี๋ยวยังไงก็พยายามที่จะไปลงสนามนะหรือไปลองครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูกันว่าเฮ้ยมันยิงเป็นยังไงบ้างนะครับนะก็ต้องฝึกกันแหละฮะให้มันเข้ามือนะครับแต่อย่างที่บอกไว้ว่า feeling ในการจับครั้งแรกเนี่ยโอ้โหชอบมากนะครับชอบมาก โอเคนะครับผมประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ